ในเย็นวันนี้นะคะก็จะมีการนัดหารือร่วมรับประทานอาหารกันภายในพรรคร่วมรัฐบาลนะคะแต่ก็มีกระแสข่าวมาว่าแกนนำและสสของพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะไม่มาร่วมในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง ปฏิเสธกรณีดังกล่าว โดยบอกว่าภายในพรรคร่วมนั้นยังมีความสัมพันธ์ที่ดี ไม่มีเรื่องขัดใจกันตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการนัดรับประทานอาหารร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลในเย็นวันนี้ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีเพื่อหารือเกี่ยวกับการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีสมาชิกจากพรรคร่วมรัฐบาลแจ้งว่าจะไม่เข้าร่วมหารือตามที่เป็นกระแสข่าวนะคะเพราะไม่มีเรื่องขัดใจกันแต่ทั้งนี้ยังไม่ได้มีการประเมินว่าเสียงสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกินครึ่งหรือไม่ซึ่งโดยหลักการแล้วจะให้อิสระกับสสในการแสดงความคิดเห็นและรับฟังเหตุผลของแต่ละฝ่ายโดยมีเป้าหมายให้การเมืองราบรื่นสามารถเดินหน้าได้ซึ่งทุกคนคงเข้าใจได้ว่าควรตัดสินใจลงมติอย่างไรเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายค่ะ
หมายถึงว่าพรรคร่วมมีข่าวว่าจะฟรีโหวตแล้วท่านจะต้องมีต้องมีกล่อมเขาก่อนไหมว่าต้องเป็นเดียวกัน
อ่าไม่กล่อมฮะไม่กล่อมจะพูดอย่างนั้นก็ผมชี้แจงเหตุผลเข้าไปแล้วครับ ก็วันนี้ก็จะคุยกันอีกครับตอนรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน
นอนใจได้หรือยังคะกับพรรคร่วมทั้งหมดนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับประชาธิปัตย์อะ
เอ่อ ผมก็ไม่ได้ไปคาดคั้นอะไรมากนะครับ หน้าที่ผมคืออธิบาย เหตุผล ความเป็นจริง
ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ยังคงยืนยันในจุดยืนเดิมนะคะคือสูตรจำนวนสสเขต สามร้อยเจ็ดสิบห้า และสสสัดส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดยพรรคไม่มีการฟรีโหวตและไม่จำเป็นต้องกล่อมหรือข่มขู่พรรคร่วมรัฐบาลให้เห็นสอดคล้องกับพรรคแต่อย่างใดโดยเฉพาะการยุบสภาเพราะการยุบสภานั้นต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของนายกรัฐมนตรีที่เคยระบุไว้ทั้งนี้มั่นใจว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะสามารถแก้ปัญหาไปได้และไม่เป็นปัญหาของบ้านเมืองค่ะ